ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ในห้องประชุมรวมริมุรุด้วยแล้วก็มีคน 20 คนได้มารวมตัวกัน เลกุโรโดกับผู้อาวุโสที่เป็นลูกน้อง 4 คนโลกุโรโด เลกุโรโด โลกุโรโด แล้วก็คุณลิลินนะ นอกจากนี้ก็ยังคงมีไคจินกับเบเตอร์และโยไมคุง 7 คนจากมาศักดิ์สิทธิ์ 12 หลอดราชันผู้พิทักษ์ เบนิมารูชิออน ดิอาโบ กาบิล แล้วก็สามสาวปีศาจเทสทาราซาอัลเทมา คาเรล่า ที่เหลือก็คือโซเอ ฮาคุโร่ กอปตา แล้วแถมด้วยกาโดล่าอีกคนด้วย เรโมรุก็ตั้งใจจะให้กาโดล่ารับหน้าที่เป็นคนนำทางในจักรวรรดิว่ากันตามตรงก็ได้รู้สึกว่าตนเองโหดร้ายไปหน่อยแต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมา คนที่ริมูรุจะเสียใจน้อยที่สุดก็คือกาโดล่า จึงได้เลือกให้เข้ามาร่วมกับแผนการในครั้งนี้จะว่าไปเบอร์นีก็ขันอาสาเป็นคนนำทางในจักรวรรดิให้ แต่ตัวเขาที่สูญเสียพลังไปแล้วรังแต่จะเป็นตัวถ่วง ก็เลยปฏิเสธข้อเสนอไป แค่มีกาโดล่าก็พอแล้ว เอาล่ะ รู้สึกเหมือนกับว่าเพิ่งจะประชุมกันไป แต่บ่นไปก็ไม่ได้อะไร ประเทศของพวกเขาก็ขยายใหญ่โตขึ้นเกินไป จนไม่สามารถตัดสินทุกอย่างด้วยความคิดของตนเองเพียงคนเดียวได้อีกแล้ว แต่ถึงจะพูดแบบนี้พวดนี้ตัวริมูรุก็แค่มาแจ้งเรื่องที่ว่าตนเองได้ตัดสินใจไปแล้วอย่างเดียว ชูนะก็ได้เตรียมชาให้กับทุกคนเหมือนเคย พอเห็นว่าเธอได้ถอยห่างออกไปอย่างเงียบๆแล้วริมูรุก็ได้เอ่ยปากพูดทันทีริมูรุก็พูดว่าที่ให้ทุกคนมารวมตัวกันก็เพื่อจะแจ้งการตัดสินใจเกี่ยวกับสงครามครั้งสุดท้ายกับจักรวรรดิ โอ้ก่อนหน้านั้นเข้ามาเลย กำหนดเอาไว้แล้วว่าจะพาใครไปบ้าง จึงไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมารีบเอาป่านนี้ ก่อนหน้านั้นก็เลยว่าจะแนะนำตัวลาพาสที่มาในฐานะคนส่งสารให้ทุกคนได้รู้จักก่อน เรื่องที่ลาพาสมาแจ้งก็คือเนื้อหาเกี่ยวกับการร่วมต่อสู้อย่างที่คิดเอาไว้ โดยขอมาว่าเดี๋ยวจะให้กองพลที่ล้อมป่าทางเข้าทิศตะวันออกของดาวากอนไปโจมตีเมืองหลวงก็เลยอยากจะให้พวกริมูรุเข้าร่วมด้วย ตรงกับที่ได้ฟังมาจากกีริมูรุก็เลยไม่ปฏิเสธ แต่ว่า ข้อสรุปของริมูรุก็คือจะไม่ตัดสินกันด้วยไพร่พล แต่ทำศึกตัดสินกันแค่ระดับยอดฝีมือ เพราะไม่อยากจะสร้างความเสียหายไปถึงประชาชน ก็เลยสรุปว่าคงต้องคุยรายละเอียดกับโยกิ ซึ่งเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องด่วนก็จริง แต่ต้องรอหารือในที่ประชุมกันก่อน ซึ่งก็ปรึกษากับโยกิผ่านทางลาพาสเรียบร้อย กำหนดวันเวลากันไว้เป็นเที่ยงของวันพรุ่งนี้ริมุรุก็ได้อธิบายให้ทุกคนที่มารวมตัวกันด้วยตนเอง ที่จริงก็อยากจะฝากให้ลาพาจัดการ แต่มันก็น่าสงสัยเกินไปก็เลยได้ปัดทิ้ง ได้รู้ซึ้งอีกครั้งเลยว่าความน่าเชื่อถือนี่มันสำคัญ และในตอนนั้นลาพาก็ได้ทักทายกับทุกคนว่าหวัดดีหวัดดีข้าชื่อลาพาเป็นรองหัวหน้าของกลุ่มนักรับจ้างสารพัดที่ชื่อว่าสมาพันธ์ตัวตลกสายกลางมื้อนี้ก็มาเพราะบอสของหมู่เฮายุกิฮังได้ไว้ว่านมาเด้อ ริมุรุได้ยินลาพัดได้นำตัวเช่นนั้นก็คิดในใจว่าอุหวาไม่น่าเชื่อถือจริงๆด้วยแฮะหมอนี่ทำไมมาเต้นเอาจังหวะนี้ล่ะตัวฉันก็เห็นไม่เข้าใจเลยสักนิดแต่ก็นะยังไงหมอนี่ก็ได้รับมอบหมายให้มาเป็นคนส่งสารคงดูถูกไม่ได้ท่าทางจะไม่ได้มีแค่ ตัวฉันคนเดียวที่หงุดหงิดโซเอก็ทำเหมือนกับว่าจะลงมือทำเรื่องที่อันตรายก็เข้าใจความรู้สึกนะแต่ตรงนี้ก็คงต้องขอให้ทนไว้ก่อน เลริมุรุก็ได้พูดว่าโซเอคุงเก็บคุนะอีนั่นไปก่อนนะพอดีเช่นนั้นโซเอก็ตอบว่ารับทราบ ประมาทไม่ได้เลยนะโซเอเนี่ย ถึงจะยอมนั่งกลับลงไปอย่างสงบเสงี่ยมแต่ก็วางใจไม่ได้รีบแนะนำตัวให้จบๆไปดีกว่า ริมุรุที่คิดเช่นนั้นก็ได้พูดว่าคุณลาพัฒคนนี้เป็นคนกลางในการติดต่อกับโยกินะพอดีเช่นนั้นลาพัฒก็พูดว่าเรียกลาพัฒห้วนๆก็ได้นะครับ พอดีเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่าอะเหลืองานไม่เกรงใจนะ พร้อมกับคิดในใจว่าเจ้าตัวก็พูดเองก็เอาตามที่เจ้าตัวพูดแล้วกันจะเป็นคนส่งสารหรืออะไรก็ช่างขอให้ทำตามใจละกัน ริมุรุที่คิดเช่นนั้นก็ได้พูดว่า พรุ่งนี้จะไปหารือกับโยกิอาจจะกระทันหันไปหน่อยแต่ลาพาจะพาไปจนถึงที่นั่นให้ เรื่องเวลาเดินทางเลยไม่ต้องกังวล ที่สำคัญก็คือใครจะไปบ้างนี่แหละในที่สุดก็ได้เข้าประเด็นหลัก และลาพาก็ได้พูดว่า ข้าพาไปด้วยพร้อมกันได้แค่6คนเด้อตัวใส่ก็ต้องมีค่ากับฝ่าบาทริมุรุอยู่แล้ว ที่เหลือสี่ได้แค่4คนเด้อ ที่จริงตัวริมุรุอยากจะทุ่มกำลังรบให้มากที่สุดแต่ตอนนี้ยังไงพวกผู้บริหารก็ไม่ได้อยู่พร้อมหน้ากันอยู่แล้วลังก้าก็คงหลับอยู่ภายใต้เงาของตัวริมุรุเกลโดก็ยังคงไม่ตื่นกลุ่มเขาวงกตอย่างคูมาลาเซคิออนอาดันแมนต่างก็เก็บตัวอยู่ในเขตของตัวเองยังไม่มีท่าทีว่าจะตื่นขึ้นมาเลยดูเหมือนว่าการหลับเพื่อวิวัฒนาการจะต่างกันไปตามแต่ละคน มันก็เลยเข้าใจได้จึงได้ยืนยันสภาพของคนที่เคลื่อนไหวได้ก่อน และต่อมาริมุรุก็ได้พูดว่าเบนิมารุอยากให้นายไปด้วยกันแต่สภาพร่างกายเป็นยังไงบ้างพอดีเช่นนั้นลาพาก็พูดว่ายังว่าเป็นหวัดอยู่หรือ ลาพาก็ได้ถามด้วยแววตาที่ประมาทไม่ได้ แต่ไม่คิดจะบอกหมอนี่เรื่องของการลืมตาตื่นหรอก เดี๋ยวความก็แตกอยู่ดี ไม่ต้องใจดีถึงขนาดมานั่งอธิบายให้ฟังก็ได้ ระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นั้นเบนิมารุก็ได้ตอบว่าไม่มีปัญหาครับ แข็งแรงหายห่วงเลย เบนิมารุก็ได้ยิ้มตอบอย่างมาดมั่น ได้เมินลาพาสโดยสิ้นเชิง รักษาความเท่เอาไว้ได้ไม่มีสั่นคลอน ตัวริมุรุก็นึกประทับใจว่า ในเวลาแบบนี้เขาน่าเชื่อถือมาก ผิดกับตัวฉันเลย ลองดูดีๆแล้วเบนิมารุได้เปลี่ยนเผ่าพันธุ์ไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ สงสัยจะไปได้สวยกับโมเมจิและอาบิส ก็เลยวิวัฒนาการได้โดยปลอดภัยแล้ว จากที่ได้ยินมาในตอนหลังก็เห็นว่าเบนิมารุได้ใช้เวลา2 คืนผลัดอยู่กับภรรยามือใหม่ ควรบอกว่าลำบากหน่อยนะ หรือควรจะบอกว่าน่าอิจฉาโว้ยดีนะ ทิ้งร่างกายไปแล้วจุติใหม่อีกครั้งได้กลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตแบบจิตโดยสมบูรณ์ ชื่อของเผ่าพันธุ์ยักษ์จิตวิญญาณเพลิง เป็นจิตวิญญาณประเภทหนึ่ง โดยมีทั้งธาตุศักดิ์สิทธิ์และธาตุมารอยู่ในตัวเช่นเดียวกันกับตระกูลมังกร เรียกว่าจิตวิญญาณมารศักดิ์สิทธิ์ก็คงได้ จิตวิญญาณมารศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ต่ำกว่าตระกูลมังกรและเหมือนตระกูลมังกรตรงที่มีธาตุแยกเหมือนกัน โดยธาตุเพลิงก็จะถือว่าเป็นไฟขั้นสูง ธาตุก็คือรากฐานของโลกนี้ โดยมีทั้งหมดอยู่8ธาตุ ธาตุธรรมชาติก็คือดิน น้ำ ลม ไฟ และธาตุมิติ หรือก็คือมหาธาตุทั้ง5นั่นเอง โดยมีดินแพ้ไฟ ไฟแพ้น้ำ น้ำแพ้ลม ลมแพ้มิติ และมิติก็แพ้ดิน พัดกระจายได้ ลมก็ถูกปิดกั้นด้วยมิติได้ และมิติก็จำกัดได้ด้วยผืนดินเท่านั้น ธาตุทั้ง5ก็มีความสัมพันธ์แพ้ทางกัน ด้วยอารมณ์ประมาณนี้ นอกจาก5ธาตุนี้แล้วก็ยังมีธาตุแสงและความมืดที่เป็น ขั้วตรงกันข้ามกันกับธาตุเวลา ซึ่งอยู่บนจุดสูงสุดของธาตุทั้งหลาย ไม่มีใครครอบครองได้ จิตวิญญาณเหมือนอย่างอีฟีดยักษ์เพลิงก็คงติดอยู่ภายใต้กฎฟิสิกส์พวกนี้ จะว่าไปจิตวิญญาณก็เหมือนกับร่างจำแลงของกฎของโลกพวกนี้อยู่แล้ว มันก็น่าจะมีคนครอบครองอยู่8ธาตุนะ แสงและความมืดจะพิเศษหน่อย เหมือนว่าจะมีรากฐานเป็น แสงคือเทวทูต ส่วนความมืดก็คือปีศาจ อย่าง Angel หรือว่า Demon ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีตอนนี้ ถ้าไล่ย้อนกลับไปหาจุดต้นกำเนิดก็คงจะเรียกได้ว่าเป็นจิตวิญญาณเหมือนกัน ถ้าถามพวกดีอาโบก็น่าจะยอมอธิบายให้ฟังโดยละเอียด แต่รู้ไปก็ไม่มีประโยชน์ก็เลยไม่ได้สนใจเท่าไหร่ที่สำคัญตัวตนที่อยู่ลำดับสูงสุดกว่าจิตวิญญาณก็คือจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมันก็มีอยู่8ประเภทเช่นกัน และระดับสูงสุดของจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าก็คือตระกูลมังกร โดยปัจจุบันยืนยันแน่ชัดแล้วว่ามีแค่4ตนเท่านั้น มังกรราชันดาราเวลดานาวาน่าจะเป็นธาตุมิติและปฐพี ซึ่งเชื่อมโยงมาจากดวงดาวไม่แน่บางทีก็อาจจะมีธาตุมากกว่านั้นก็ได้ มังกรน้ำแข็งเวลซาร์ก็น่าจะเป็นธาตุน้ำ มังกรเพลิงเผาผลาญเวลกินก็น่าจะเป็นธาตุไฟส่วนคุณเวลโดล่าของเรา ไม่ใช่แค่น้ำหรือลมแต่ก็ยังควบคุมมิติได้ด้วย เห็นแบบนั้นแต่ก็เป็นคนที่เจ๋งผิดคาดอย่างไรก็ตามถือว่าตระกูลมังกรอยู่บนจุดสูงสุดของจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ผิดแล้วเบนิมารุก็วิวัฒนาการขึ้นมาเป็นรองตระกูลมังกรที่ว่ายักษ์จิตวิญญาณเพลิงเป็นสิ่งมีชีวิตแบบจิตแต่ก็มีร่างเนื้อ เหมือนพลังจะทรงอิทธิพลถึงโลกวัตถุและเมื่อไม่มีขีดจำกัดเรื่องอายุขัยแล้วการเรียกว่าคิจิน เทพยักษ์ก็ไม่ได้เกินเลยไปเลยวิวัฒนาการมาได้พิเศษจริงๆตัวริมุรุก็เลยประทับใจ ปริมาณพลังงานที่เป็นหัวใจสำคัญก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเท่าที่ริมุรุได้ประเมินก็น่าจะมากกว่าคาเลออนหลายเท่า ค่าสูงสุดก็อาจจะไม่ถึงขั้นลูเมนัสแต่ก็น่าจะสู้กันได้แบบมีลุ้นลองเป็นแบบนี้ก็ต้องรับมือกับพวก Number O Number ของจักรวรรดิได้เกินพอแน่ และต่อมาริมุรุก็ได้พูดว่าดีละถ้างั้นคนแรกก็ตกลงเป็นเบนิมารุนะ ต่อมาก็คนที่สองกาโดร่านี่แหละแน่นอนอยู่แล้วเหลืออีกแค่2คนตั้งใจจะพาชิออนกับดีอาโบไปด้วยอยู่แล้วเท่านี้ก็4คนพอดีเลยคนนำทางคือกาโดล่าแล้วก็เลขาของฉันชิออนกับดีอาโบนะที่จะให้ลาพาช่วยพาไป ก็มีตัวเรบูรุกับกาโดล่าแล้วก็เบนิมาโลชิออนและดีอาโบ ในตอนนั้นชิออนก็ได้พูดว่าไว้ใจได้เลยค่ะท่านริมุรุแค่มีข้าอยู่ด้วยก็ปลอดภัยหายห่วงค่ะชิออนก็ได้พูดพร้อมกับยิ้มกว้างหายห่วงนี่จะจริงไหมนะค่อนข้างจะกังวลมากๆเลยแต่ในฐานะขององครักษ์แล้วชิออนก็พึ่งพาได้สามารถเล่นงานเลเซอร์ที่มีพลังระดับสูงกว่า และในการต่อสู้ก็น่าจะขาดชิออนไปไม่ได้ด้วย ระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นั้นดีอาโบก็ได้พูดว่า ฮือฮือไม่รู้หรอกนะขอรับว่าวางแผนอะไรเอาไว้แต่ที่มารบกวนท่านริมุรุแบบนี้ช่างโอหังเหลือจะกล่าว ข้าจะร่วมทางไปด้วยและปัดเป่าปัญหาทุกอย่างออกไปให้เองขอรับ ริมุรุได้ยินเดียโบผู้เช่นนั้นก็คิดในใจว่ามั่นใจสุดๆเหมือนเคยเลยนะแต่ว่าถ้าฝากให้เดียโบจัดการมันก็วางใจได้จริงนั่นแหละเพราะว่าทำงานได้ดีเวลาแบบนี้ขอพึ่งหน่อยแล้วกันเพราะมียอดฝีมือจำนวนน้อยก็เลยวางใจแค่นี้ไม่ได้สมาชิกที่เหลือก็จะให้ตามมาที่จักรวรรดิที่หลังในฐานะกองหลัง ตั้งใจจะสั่งการไปแบบนั้นแต่กลับมีคนแสดงความไม่พอใจขึ้นมาก่อนช้าก่อนเจ้าค่ะท่านริโมรุขอคัดค้านว่าข้าน่าจะเหมาะกับหน้าที่นำทางมากกว่านะเจ้าค่ะได้โปรดให้ข้าติดตามไปด้วยเถอะนะเจ้าค่ะ คนที่คัดค้านขึ้นมาก็คือเทสทาราซ่านั่นเอง ก็จริงเหมือนว่าเทสทาราซ่าจะปรากฏตัวทางจักรวรรดิซึ่งชำนาญที่ทางในจะทำหน้าที่ในฐานะข้าราชทูตอยู่อีก จึงถนัดเรื่องการเจรจาต่อรองความสามารถในการต่อสู้ก็ไม่มีข้อบกพร่อง ไม่ใช่แค่นั้นดีไม่ดีน่าจะเก่งกว่าตัวริมูรุเสียอีก ข้อดีของการพากาดาร่าไปด้วยก็มีแค่รู้จักหน้าค่าตากับโยกิเท่านั้น มาคิดดูดีๆ ถึงไม่มีเขาก็น่าจะพอทำอะไรได้ เห็นแบบนี้กาดาร่าก็แข็งแกร่ง แต่ก็ยังห่างชั้นกับเททาราซ่าอย่างมากนัก แล้วก็ได้แอบกลัวนิดๆว่าจะหักหลังกันดื้อๆหรือเปล่าด้วย เพราะแบบนั้นก็เลยคิดว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาขึ้นมา ก็จะได้ไม่ต้องมาเสียใจ แต่ก็แอบสงสารอยู่เหมือนกัน ตรงนี้ก็ฟังความคิดเห็นของเททาราซ่าแล้วกัน ริมูรุที่คิดเช่นนั้นก็ได้พูดว่าเข้าใจแล้วถ้างั้นปลดกาดาร่าออก แล้วให้เททาราซ่ามาแทนที่ละกันพอเช่นนั้นเททาราซ่าก็ได้ตอบรับว่า ขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ เททาราซ่าก็ได้ผุดรอยยิ้มเย้ายวน และริมูรุที่เห็นเช่นนั้นก็คิดในใจว่าแหม่สวยจริงๆเลยนะกาดาร่าก็ไม่บ่นอะไร เอาตามนั้นนั่นแหละหลังจากที่พวกริมูรุตกลงกันได้แล้วลาพาก็ได้พูดว่า ดูท่าสีจะตกลงกันได้แล้วจังสั้นค่าสิไปเตรียมตัวบ้าง ไว้เดินทางมือใดก็บอกเด้อครับ พอเช่นนั้นริมูรุก็ถามว่าไม่มีปัญหาหรอกเหรอแต่เตรียมตัว พอถามดูว่ามีอะไรต้องเตรียมตัวเหรอลาพาก็ได้ทำหน้าเหมือนว่าจะแข็งค้างลาพาก็พูดว่าละเรื่องนั้น ในตอนนั้นโซเอก็ตอบว่าบ่อน้ำร้อนครับ เจ้านี่เอาแต่เข้าโรงอาหารกับบ่อน้ำร้อนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ใช้สาธารณูปโภคของพวกเราซะอย่างกับเป็นของตัวเองเลยครับ โซเอก็ได้รายงานด้วยอารมณ์โมโหสุดๆอีแบบนี้มันก็ต้องจับตามองแหละนะ แล้วในตอนนั้นลาพาก็พูดว่าฮ่าฮ่าความแตกแล้วลือนิสัยบอดีเลยเด้อโซเอฮัง ริมูรุได้ยินลาพาพูดเช่นนั้นก็คิดในใจว่า มันจะไม่แตกได้ไงล่ะลาพาเนี่ยใจกล้าน่าดูจริงๆแฮะ และต่อมาริมูรุก็ได้พูดว่านี่นายควรจะจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพอเช่นนั้นลาพาก็ตอบว่า เรื่องนั่นกะนั่นไงข้าเป็นแขกเด้อไว้เดี๋ยวสีทำงานชดใช้ ให้มื้อนาตอนนี้ขอแปะเอาไว้ก่อนเด้อครับพอเช่นนั้นริมูรุก็คิดในใจว่ากล้าพูดหน้าด้านๆเลยนะ ขอแปะเอาไว้ก่อนแล้วริมูรุก็ได้พูดว่านายนี่นะ หลังจากที่ริมูรุพูดเช่นนั้นลาพาก็พูดว่าน่าน่าน่าพิธีประเทศนี่มันสุดยอดเกินไปนะ ตอนนี้สิบอกว่า สันหนึ่งในโลกกับบ่ผิดแดนสุขาวดีชัดๆเพราะว่าไผก็ต้องอยากมาพักผ่อนที่นี่ทั้งนั้นละเด้อว่าแล้วตัวลาพาก็ได้พร่ำถึงความงดงามของประเทศแห่งนี้ เสียยกใหญ่ชมกันขนาดนี้ก็ไม่เลวเท่าไหร่นะ ตัวริมูรุก็ได้มองดูลาพาสใหม่ว่าเป็นคนดีเหมือนกันนี่นา ระหว่างที่ริมูรุคิดอยู่นั้นเบนิมารุก็ได้พูดว่าโดนดอกแล้วครับท่านริมูรุ พอเบนิมารุพูดจบเชองก็ได้พูดว่าเบนิมารุวางใจเถอะถึงท่านริมูรุจะประมาทแต่ข้าจะทำให้ตาสว่างเองพอริมูรุได้ยินเช่นนั้นก็คิดในใจว่าโอ๊ะ พอได้ยินบทสนทนาของพวกเบนิมารุแล้วก็ได้ตั้งสติกลับมาแล้วได้กระแอมไอครั้งหนึ่งแล้วก็พูดว่าเอาแต่พอดีนะ แล้วในตอนนั้นลาภาก็พูดว่ารู้อยู่แล้วครับจังสั้นข้าขอตัวก่อนเด้อ หลังจากที่บอกลาตัวลาภาก็ได้ออกจากห้องประชุมไปอย่างร่าเริงตัวริวรุก็ได้มองดูด้วยความรู้สึกว่าเป็นคนสบายๆดีนะและตัวริวรุก็ได้เข้าสู่ประเด็นที่สอง ในตอนนั้นเซ่ก็พูดว่ามุ่งหน้าไปถิ่นของศัตรูกันแค่5คน ไม่อันตรายไปหน่อยเหรอครับ พอเซ่พูดจบกาบิลก็พูดว่าข้าน้อยก็เห็นด้วยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับท่านริโมรุต่อให้ชนะสื่อแค่ไหนมันก็ชดใช้กันไม่ได้นะขอรับต่อด้วยฮาคุโร่เห็นด้วยเข้าใจที่ว่ากำลังพลไม่มีความหมายในการต่อสู้ของพวกยอดฝีมือแต่ก็น่าจะใช้เป็นโล่ให้ท่านริโมรุได้ถ้าเกิดอะไรขึ้น โซเอกาวิลฮาคุโร่ก็ได้แสดงความคิดเห็นได้คัดค้านแนวทางเมื่อสักครู่ตามลำดับแม้จะปิดปากเงียบต่อหน้าลาพาแต่ท่าทางจะไม่พอใจกันอยู่ลึกๆแล้วในตอนนั้นก็ตาก็ได้พูดว่าอย่างที่อาจารย์ฮาคุโร่กล่าวเลยข้าเองก็เตรียมใจเอาไว้แล้วนะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะตายแทนท่านริโมรุที่เรียกว่ากำแพงมนุษย์ไง วันนี้เช่นนั้นริโมรุก็พูดว่าเดี๋ยวเถอะก๊อบตา พอริโมรุห้ามปรามก๊อบตาก็พูดว่าอะเอริโมรุก็คิดในใจกำแพงมนุษย์งั้นเหรอดันนึกถึงภาพตามว่ามันหมายถึงอะไรไปจนได้ของแบบนั้นน่ะขอทีเถิดนะ ริโมรุที่คิดเช่นนั้นก็ได้พูดว่าฮาคุโร่เลิกสอนเรื่องแบบนั้นให้ก๊อบตาได้แล้วพอเช่นนั้นฮาคุโร่ก็ตอบว่ารับทราบครับแต่ว่าก็จำเป็นต้องสอนให้เตรียมใจเผื่อเวลาแบบนั้นเอาไว้นะครับขอท่านเข้าใจด้วย ก็เข้าใจที่ฮาคุโร่อยากจะพูดอยู่หรอกเพียงแค่หัวใจของฉันมันก็รับไม่ได้ ริโมรุที่คิดเช่นนั้นก็ได้พูดว่าดีใจที่เป็นห่วงฉันนะแต่ฉันเองก็ให้ความสำคัญกับทุกคนเหมือนกัน ไม่คิดจะใช้กลยุทธ์ที่ต้องให้มีเหยื่อสังเวยมาตั้งแต่แรกแล้วด้วย และเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น ถึงได้มาระดมความคิดกับทุกคนอยู่นี่ไง พอนี้เช่นนั้นฮาคุโร่ก็ตอบว่า นั่นสินะครับดูเหมือนว่าข้าจะใจเร็วไปหน่อยระหว่างนั้นตัวริโมรุก็คิดว่าบางทีก็คงไม่ใช่ว่ารับไม่ได้กันหรอกเกี่ยวกับปัญหานี้ดูเหมือนว่าพวกเบนิมารุจะสนับสนุนฮาคุโร่ด้วย ตัวริโมรุเองถ้าจุดยืนต่างกันก็อาจจะรู้สึกแบบเดียวกันก็ได้แต่ว่านะดีใจกับความรู้สึกของทุกคนอยู่หรอกแต่ก็ไม่อยากจะให้ใครต้องมาเสียสละจริงๆนั่นแหละ อาจจะเอาแต่ใจแต่ตรงนี้ก็ขอเอาความรู้สึกของตัวฉันเป็นใหญ่แล้วกัน ริมุรุที่คิดเช่นนั้นก็ได้พูดว่ายังไงก็ตามห้ามทำศึกที่มีผู้ที่เสียสละ ขอให้ยึดเรื่องนี้เอาไว้แล้วทำศึกขั้นสุดท้ายกับจักรวรรดิกันนะ พอริมุรุพูดเช่นนั้นทุกคนก็ได้พยักหน้าให้กับความพูดของเขา เรื่องของความรู้สึกมันก็เรื่องหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าจะวางแผนการรบกันได้อย่างเยือกเย็น ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า